พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Back ที่สุดขีดอุดร on the road อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ที่ในเมืองครับ ในเมืองอุดรธานี อยู่ที่ร้านแม่หยาครับ ตกแต่งสวยมากๆเมื่อกี้อาจจะเจอสายไฟบังไปหน่อย แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นชัดนะครับ ชัดแจ๋วมากๆนะ แม่หยาครับ เขาจะมีกระต่ายครับนี่กระต่าย ลากรสอร่อยลิ้นแห่ <laughs> โอ้โหอันนี้ได้รับ Grab Thumb Up Award สองพันยี่สิบสอง ร้านนี้การันตีความอร่อยยกนิ้วด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดา ซึ่งข้างๆจะมีร้านโอซาก้าใช่ไหม ร้านนี้ตรงบริเวณนี้ก็เป็นโรงหนังอัมพรเก่าโรงหนังเก่าที่ชื่อว่าอัมพรนะครับ ซึ่งเป็นที่จอดรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคมาครับด้านเรา เราก็ต้องขึ้นด้านบนกันก่อนเลยไหนๆก็เจอบันได เรามาดูสักหน่อยว่าบน เพราะว่าร้านนี้ครับเขาจะมีในเรื่องไอศครีมนะครับผมแล้วก็เป็นร้านที่เป็นตำนานนะครับของ คนอุดรนะครับ ซึ่งคนอุดรไม่ว่าคนไหนแม้กระทั่งไม่ได้อยู่ในเมืองก็รู้จักนะครับร้านนี้นะครับร้านนี้ครับน่ารักมากๆสวัสดีครับอ่าเป็น snowman เลยนะครับแหมไอศครีมเป็น snowman เลยนะครับผมจริงๆข้างบนมีนะเนี่ยโอ้ได้ไหมครับเนี่ยไม่มองโอ้โหไม่น่าละครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับผมโอเคยิ่งมีชั้นสามด้วยนะครับเนี่ยครับชั้นสาม <laughs> แต่ว่าโอ้โหแบบพื้นที่ไม่มีแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็นอย่างครับอ่าอันนี้ลงมาชั้นสองแล้วก็มาชั้นหนึ่งแล้วนะครับนะแล้วมีไอศกรีมทอดด้วยนะครับผมนี่ครับไอศกรีมทอดเมื่อกี้ถามทางเจ้าหน้าที่ถามทางพนักงานใช่ไหมเขาบอกมีประมาณเจ็ดรสนะครับผมก็เลือกมาหนึ่งรสก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วมีอันนี้เหมือนไซรัปด้วยเนาะเขาเรียกว่าราดลงไปอีกทีใช่ไหมไอศกรีมทอดจริงๆมันมีเมนูอื่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับโอ้โหถ่ายแทบไม่ทันนะครับ การตกแต่งร้านสวยมากๆนะครับก็ให้ดูกันพอปากหอมคอถ้าอยากรู้ว่าเมนูมีอะไรบ้างก็ต้องมาลองทานกันได้แล้วนี่ครับแม่หยาเอสตอนแรกนึกว่าเป็นแม่หยากับเครื่องดื่มเอสสรุปไม่ใช่มันน่าจะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับมันน่าเป็นเอสเปรสโซ่นะครับโอเคได้อย่างนี้ก็ ลองมาน่าทานเอาไม่ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้ครับโอเคได้เดี๋ยวไปกินก่อน
เมื่อกี้แมลงวันมันมาเกาะเขาไปเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อครับผม
อาทานของม้าเนี่ย
ได้ โอเคได้นี่พักสักครู่ครับ